สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TruckGunClub นะครับ ช่องที่ให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ TruckGunClub จะพามาพบกับ GXZ สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ เป็นหัวลากเนาะหรือ Tractor Head นะครับ นี่ เอามาให้ดูกันก่อนนะครับสำหรับ หัวลากตัวนี้ต่อตัวถังหรือหางกึ่งพ่วงเนี่ยเป็นแบบ semi dump นะครับ semi dump นี่ trailer ตัวนี้เลยนะฮะก็จะได้สองเพลานะฮะ นี่ semi dump ได้สองเพลา น้ำหนักรวม สี่สิบห้า ตัน นะครับ ถ้าเป็นสิบล้อ แบบ full trailer หรือเป็นแบบสิบล้อแม่ลูกเลยเนี่ย สองเพลาเนี่ยจะได้สี่สิบเจ็ดตัน ทีนี้ ความน่าสนใจของ ตัว หัวลากแล้วก็ semi dump คันนี้นะครับ ก็จะเป็นของอู่ธวัชชัยนะครับธวัชชัยการช่าง ก็การแต่งหัวนะครับก็แบบว่า ค่อนไปทางจะจัดเต็มแล้วเนาะแต่ว่ากรุบกริบกรุบกริบเรื่องของไฟต่างๆด้านบนนะก็มีมาให้เห็น อ่าแล้วก็จะมี นี่ แตรนะครับ แตรหวอ แล้วก็ตัวมิชลินนะฮะขาดไม่ได้เลยมิชลิน ต้องเข้าแล้ว อ่าสองฝั่งเท่ากันนะครับ balance ข้างละสามตัว ลงมาด้านข้างนี้ก็จะเป็น กระจกนะครับ กระจกเป็นก้านชุบนะครับครอบโครเมียม เนาะ แล้วก็ยังจะมีแก้ม อันนี้แก้มนะฮะแก้มแบบ โครเมียมนะครับ แน่นอนครับยื่นย้ำกันชนต้องเข้า ขาดไม่ได้เลยรถสิบล้อ อันนี้เรียกว่าเป็นการแต่งแบบเรื่องของความจำเป็นเนาะแล้วก็การใช้งานจริงนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะไปโดนเรื่องของ เอ่อ หินนะครับหรืออาจจะเป็นแบบ สรรพสัตว์ที่จะ ข้ามตัดหน้าอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะแข็งแรงเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ นะครับเป็นแผ่นที่สามารถ ขึ้นไป เช็ดกระจกได้เนาะเพราะว่าทางอีซูซุเนี่ยเขาทำก้านจับไว้ให้สองก้านเลย นี่เพราะฉะนั้นเวลาที่พี่โชเฟอร์หรือพี่พขลเนี่ย ขึ้นไปเหยียบตรง กันชนเนี่ยที่ยื่นย้ำมาแล้วเนี่ยครับ ตัวเนี่ย จะได้ปลอดภัยเนาะเวลาที่เรายืนเนี่ยก็มั่นคง โอกาสที่จะลื่นไถลก็ไม่มีเนาะ อ่าแล้วก็เนี่ยครอบบางทีนกบินตัดหน้าเนี่ยก็จะมีกันเอาไว้ช่วยได้เยอะครับ โคมไฟหน้าด้านข้างนี้ก็จะเป็นเรื่องของความสวยงามมันก็ดูแบบ เต็มๆนะครับดูมีกล้ามสักหน่อยหนึ่ง แน่นอนเลี่ยมเลสด้านข้างนะครับซุ้มประตู แล้วก็เบ้าบันไดแบบเต็ม อ่าบางคนหลังล้อหน้านะครับ ถ้อยเสียกันร้อนนี่เป็นสแตนเลสหมดละ อ่า แล้วก็ถ้าจะมองไปลึกๆตรงนู้นนะครับถ้าจะสังเกตนะฮะเดี๋ยวให้ดู จะเห็นว่ามีราว ราวเหล็กข้างบนตะแกรงข้างบนนะครับเวลาที่เราจะต้องขึ้นไป ทำงานบนหัวเก๋งเนาะก็อาจจะยืนตรงนั้นได้เพื่อที่จะดูสินค้า ข้างหลังเราหรือทางนี้ก็ได้ครับเขามีบันไดลิงให้ละ เป็นบันไดสแตนเลส ทั้งสองฝั่งเนาะ ก็ แข็งแรงนะครับเนี่ยดูทรงแล้วแข็งแรงเลย มีการยึดจับที่แน่นหนาทั้งหมด สี่จุดบนแล้วก็ล่างบนสองล่างสอง ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีและที่สำคัญนะครับของ Isuzu เราเนี่ย ตัว วาล์วลม กับ ไฟเนี่ยครับ ปลั๊กไฟเนี่ยครับ ของ Isuzu เนี่ยให้เป็นแบบคอยสปริงขดลวดมาให้นะครับเวลาที่ ไม่ได้ใช้เนี่ยเราสามารถมาเก็บตำแหน่งไฟตรงนั้นนะฮะเห็นไหมฮะ นี่แล้วก็มือเสือเนี่ยก็สามารถเก็บตำแหน่งตรงนี้ได้ แล้วก็จะไม่เป็นสายที่เกะกะนะครับเวลาที่เก็บก็จะแบบเรียบร้อยแล้วก็ไม่พันกันด้วยเนาะ อ่า โอเค อันนี้จะเป็นแบบถังลมนะครับถังลมเป็นอลูมิเนียมและของ Isuzu มีทั้งหมดห้าใบเนาะตรงนี้สามด้านท้ายหนึ่งแล้วก็ตรงกลางอีกหนึ่ง อ่านี่ก็คือ คร่าวๆการแต่งตัวหัวก็เรียกว่าเกือบเต็มจะบอกว่าเต็มก็ได้ครับเพิ่งยิงแล้วแต่งแค่นี้ก็สวยแล้วเอาที่ไม่ได้พูดเองนึงคือเสาธงนะฮะ เสาธงเนี่ย เห็นมาแต่ไกลเลยนะ โดดเด่นเป็นสง่าแห่สง่า <laughs> เนาะ นี่ ข้างบนก็มีริบบิ้นวิ่งโต้ลมก็จะสวยงามครับอันนี้คุมโทนเขียวนะครับ คุมโทนเขียว สวยงามจริง อ่าเรามาดูตัวกระบะกันบ้างนะครับตัวกระบะเนี่ยก็จะได้เป็น มิเนียมโชว์เสานะครับมิเนียมเนี่ยเดินข้างตลอดแนวเนาะแล้วก็เป็นเสาเหล็ก หัวและก็ท้ายนะครับนี้ก็น่าจะเป็นพื้นเหล็กเนาะ ดูพร้อมกันครับ โอเคพื้นเหล็กครับผม ต่อเป็นพื้นเหล็กแล้วก็เป็นงานสีทำลาย นะครับใส่โล่มา ก็ เพียงเท่านี้ผมว่า หล่อแล้วครับ อ๋อแล้วก็ตัว กันมอเตอร์ไซค์นะครับ สำหรับ ชุดกันมอเตอร์ไซค์นะครับอันนี้ก็ได้เป็น เงาสเตนเลสนะครับเหมือนปัดมาเลยเนาะ น่าจะเป็นการปัดเงา ขัดปัดเงาสเตนเลส โครเมียมนะครับโครเมียมอ่าใช่ใช่พูดผิดครับขออภัยครับ แล้วก็ มาดูที่ตัวหางกันนะครับ อ่าบางโคนนี้ได้เป็นสแตนเลสแหละครับชัดเลยนี้ เนาะสแตนเลสแน่นอน แล้วก็ ย้ำ ย้ำหมุดนะครับ ด้านท้ายก็ไม่ได้เพ้นลายอะไรนะครับก็เป็นเดินเส้น โชว์สีมิเนียม เพราะว่าเป็นแบบโชว์เสานะครับมิเนียมโชว์เสา ก็ไม่ค่อยเห็นทำอลูมิเนียมทั้งทั้งลูกนะครับตัว semi dump เนี่ย โอกาสบิดค่อนข้างสูงเนาะก็จำเป็นนะครับต้องใช้เป็นแบบโชว์เสาเนี่ยเพื่อความแข็งแรง อ่า โอเค นี่ก็เตรียมส่งมอบลูกค้านะครับ ก็พามาดูอ๋ออันนี้เมื่อกี้ลืมพูดเรื่องเบ้ามือเปิดเนาะก็มีทั้งในปิกอัพรถเก๋ง ทุกรถนะครับที่มีตัวเปิดเนี่ยก็จะมีเบ้ามือเปิดเนี่ยทำมา เอาไว้ให้ตกแต่งตามแต่ชอบเนาะจะได้ไม่เป็นเรื่องของ ลายลายลายเล็บนะครับเนี่ยเวลาที่เรามือเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของการขูดขีดข่วนข้างในเนี่ย ก็ช่วยได้ครับช่วยได้สวยงามด้วยแล้วก็นี่กันศาสตร์ กันศาสตร์โครเมียมนะครับ โอเคเก็บมาฝากประมาณนี้ครับรถสวยๆขอบคุณลูกค้าด้วยครับโชคตระกูลดีนะครับ ก็ อุดหนุนสนับสนุนบริษัทคิงยนต์จำกัดของเรามาเป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านที่กำลังติดตามรับชมก็ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ให้กับช่อง TruckGunClub ด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณจริงๆครับสำหรับการรับชมติดตามลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ